จ้างทำหนีไปไหนต่อไหนแล้ว ที่สำคัญนะ ตำรวจเขาไม่ใส่ใจหรอกไอ้เรื่องแค่นี้ ดูอย่างคดีที่ซุงมาเกยริมน้ำบ้านเราสิ จนป่านนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
แต่ยังไงเราก็ควรจะหาทางป้องกันนะคะพ่อปู่ จะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอะค่ะ
เดี๋ยวผมให้คนงาน ช่วยออกเวรยามเลยไหมครับ
ทำมันก็ดี แต่ยังไงก็ไม่ทั่วถึงหรอก อย่าลืมสิ ฟาร์มเรามันหมื่นได้นะ กั้นยังไงมันก็เข้าได้อยู่ดี เอางี้ ติดกล้องวงจรปิดไปเลย แต่ติดเฉพาะที่สำคัญนะ ติดโรงรีดนมกับโรงเก็บนมก็พอแล้ว ไอ้คุณ
ครับ
ไปตามช่างให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดวันนี้เลย
ครับพ่อเลี้ยง
กำลังวุ่นกันอยู่หรือเปล่าครับ
เพลินเพิ่งรู้ผลว่า นมเราโดนวางยา
ฮะ ฝีมือใครคะเนี่ย ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ยังจับมือใครดมไม่ได้อะ แล้ว ทำไมวันนี้ตื่นกันเช้าจังเลย
อ๋อ คือ พวกเราว่าจะมาขออนุญาตเริ่มโปรเจกต์ที่ คุยกันเมื่อวานนี้ครับ
ตกลงจะเริ่มงานวันนี้กันเลยจริงๆเหรอ เร็วไปไหมพ่อ
คือ พวกผมมีเวลาแค่สามสิบวันเองครับ ก็เลยอยากจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ ยิ่งมีเรื่องวางยาเนี่ย นั่นหมายความว่าเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นอยู่ฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยิ่งเราทำอะไรได้เร็วที่สุดยิ่งดีฮะ เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรต่อไปจากนี้อีกฮะ
เราเป็นเดือดเป็นร้อนแทนพวกเราขนาดนี้ ฉันก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนที่ดีเท่านั้นน่ะ เอางี้ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นโปรเจกต์ทดลองก็ตามทีนะแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย ฉันจะให้สามคนนี้ไปช่วยอีกแรงหนึ่ง แบ่งทีมกันเหมือนตอนที่มาฝึกงานนั่นแหละ มินกับวิทย์ มานากับโดมแล้วก็ตุ๊ตู่กับจูดี้
เออมินว่า มินขอไปช่วยหาลูกค้ากับคุณโดมดีกว่าค่ะ
งั้น มานาช่วยพี่วิทย์คิดสูตรนมเองค่ะ
อย่าดีกว่ามานา พี่ว่า มานาไปช่วยคุณจูดี้คิดโลโก้ดีกว่านะ สนุกกว่าตั้งเยอะ มานาเคยบ่นว่าอยากวาดรูปไม่ใช่หรอ ให้พี่จูดี้เขาสอนให้ไง
จะมาเรียนศิลปะอะไรกันตอนนี้แล้ว แบ่งทีมตามที่ปู่บอกนะลงตัวที่สุดแล้ว มานาต้องช่วยพ่อโดมเพราะว่ากำลังคล่องเรื่องคุยกับลูกค้า ไฟกำลังติดอยู่อย่าให้ดับ ส่วนตุ๊ดตู่เนี่ยรู้ที่มาที่ไปของเรื่องฟาร์มแล้วก็วัวเราอย่างดีเพราะฉะนั้นต้องให้ข้อมูลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับจูดี้ ส่วนมินน่ะ ยังไงก็ต้องช่วยพ่อวิทย์ เพราะว่าหัวใจสำคัญที่สุดก็คือเรื่องคุณภาพและรสชาติของนม ถ้าไม่ใช่หนูแล้วใครจะบอกว่าโอเคหรือไม่โอเคล่ะ
นี่คุณมินครับ คุณมินจำได้ไหมครับว่าคุณมินเคยชวนผมคิดรสชาตินมใหม่ๆนะครับ เพราะว่ากลัวเด็กๆเนี่ยจะ เบื่อรสชาติของนมจืด แต่ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ ตอนนี้เป็นโอกาสดีๆแล้วนะครับที่คุณมินจะล้วงความลับจากคุณวิทย์นะครับ
อ่าสรุปว่าเราแบ่งงานกันได้ลงตัวโอเคแล้วนะคะ งั้นรีบเริ่มงานใครงานมันกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าแล้วดูสิคะ วันนี้เราสองคนบังเอิญใส่เสื้อทีมกันมาด้วย อย่างก็จะรู้แน่ว่าจะต้อง tag team ทำอะไรกัน
ของตั้งมากมายพวกเนี้ยคุณไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตอนเช้ามืดนะฮะ
ดูจริงจังน่าดูเลยนะ
เอ้า ก็ต้องจริงจังสิคุณผมไม่ได้มาเล่นขายของนะฮะ งานนี้เดิมพันสูงด้วย
เดิมพันอะไร
ก็คือผมเดิมพันกับตัวเองเอาไว้นะฮะว่า ต้องทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ เพื่อใครสักคนหนึ่ง
เหรอ พ่อปู่คงดีใจน่าดู เป็นญาติโกโหติกาก็ไม่ใช่
การจะทำให้เป็นญาติโกโหติกาเนี่ยนะฮะ มันไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ ว่าแต่ว่านี่คุณจะมายืนให้กำลังใจอย่างเดียวจะไม่ให้กำลังแรงอะไรหน่อยเลยเหรอฮะ
ก็ จะให้ทำอะไรเราฉันเห็นคุณง่วนอยู่คนเดียวแล้วฉันจะรู้เรื่องด้วยไหมเนี่ย
ก็จะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ทำอะไรก็ทำอะฮะจะแทะจะแกะเกาจะซดจะอะไรยกเลยเต็มที่เอาเลย เออ บิดอะไรมาเดินทำไมต้องบิดด้วยครับแตงโมไง <laughs> เออเบาวางช้อน นี่
นี่
ครับ
แล้วของพวกนี้จะมาจัดแจกันหรือว่ามาปรุงรสนมกันแน่
ก็รอดูไปเองแล้วกัน ดูคนหรือยัง
เอ็นลงไป